นครวัด ศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์คู่ธงชาติกัมพูชาหลายคนรู้จักเพียงว่านี่คือสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแต่เบื้องหลังความงดงามของหินแกะสลัก และสถาปัตยกรรม ที่ตระการตายังมีเรื่องราวลึกลับอีกมากมายวันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาสิบเรื่องจริงเกี่ยวกับนครวัดที่คุณอาจไม่เคยรู้ นครวัดถือเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง เฮกตาร์ใหญ่กว่ากรุงวาติกันทั้งเมืองเสียอีก ว่ากันว่าใช้แรงงานกว่า สามแสน คนและช้างราว หกพัน เชือกในการก่อสร้างมหาวิหารแห่งนี้หิน แต่ละก้อนหนักนับตันถูกยกขึ้นสูงหลายสิบเมตร โดยไม่มีเครน หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ คุณอาจไม่รู้ว่านครวัดตอนแรกไม่ได้สร้างขึ้น เพื่อพุทธศาสนาแต่เพื่อบูชา พระวิษณุเทพพระเจ้าในศาสนาฮินดูก่อน ที่ในเวลาต่อมาจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นวัดพุทธ วัดทั่วไปหันหน้าไปทางตะวันออกแต่นครวัดหันไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเชื่อมโยงกับความตาย ตามความเชื่อของของโบราณทำให้นักวิชาการเชื่อว่าอาจถูกสร้างขึ้นเป็นสุสานของกษัตริย์ด้วย นครวัดมีภาพสลักหินยาวกว่า แปดร้อย เมตร เต็มไปด้วยเรื่องราว จากรามายณมหาภารตะและภาพชีวิต ในสมัยขอมถือเป็นผลงานแกะสลักหินที่ละเอียดที่สุดแห่งหนึ่งในโลก หินทรายกว่า ห้า ล้านก้อนถูกนำมาจากภูเขาพนมกุเลนไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร เชื่อว่าถูกลำเลียงผ่านทางน้ำ โดยใช้แพไม้ การขนส่งมหาศาลนี้ยังเป็นปริศนาว่าทำได้อย่างไร นครวัดถูกออกแบบ ให้เป็นตัวแทนของเขาพระสุเมรุศูนย์กลางจักรวาลในความเชื่อฮินดู หอคอยห้าหอแทนยอดเขาและคูน้ำรอบๆเปรียบเสมือนมหาสมุทร กัมพูชาเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีภาพวัดอยู่บนธงชาติ และวัดนั้นก็คือนครวัดสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวเขมร แม้จะมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องแต่ปริศนามากมาย ยังไม่ถูกไข โดยเฉพาะเรื่องการขนย้ายหินและการก่อสร้างมหาสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่มีเครื่องจักรสมัยใหม่ นครวัดไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวแต่คือร่องรอยอารยธรรม ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ยิ่งเราศึกษาก็ยิ่งพบคำถามใหม่ๆ ที่รอการค้นหาคำตอบหากคุณอยากติดตามเรื่องราว ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และตำนานของกัมพูชาอย่าลืมกดติดตามช่องเล่าเรื่องเขมรแล้ว เจอกันใหม่ในตอนหน้า